โอเคนะครับก็ผมมาถึงนี่สักประมาณก็30 นาทีได้นะครับ ก็ดูสภาพแวดล้อมทุกอย่างแล้วก็ถ่ายคลิปแนวนอนแล้วก็จุดธูปอะไรดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพาทุกท่านดูนะครับเป็นมุมนี้นะครับผมนี่ เหมือนมากครับทุกท่าน เหมือนจริงๆนี่ มีความแปลกเพราะว่า เหมือนกับว่าลำตัวนะถ้าเรามองว่าเป็นงูเนาะเป็นงูยักษ์อย่างเงี้ยมันคือลำตัวนี่คือยาวไปโน่นเลยนะ ไปถึงท่อนไม้โน่นเลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินดูไปพร้อมๆกัน นะครับให้ดูตั้งแต่มุมนี้ไปเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นส่วนหัวเนาะนะครับแล้วก็ลำตัวไปตรงโน้นนะครับ แล้วก็ ลงตรงริมน้ำนะครับไปเรื่อยๆเลย นะครับ เนี่ยเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ท่านอยากเห็นมุมกว้างก็ให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ที่เป็นแนวนอน นะครับนี่ ยาวไปเลย นะครับ ไปเรื่อยๆนะยังไม่หมดนะครับ คือหินลักษณะสีเดียวกันนะครับผมนอนเป็นแนวยาวไปโน่นนะนี่ นะครับ ทุกท่าน ดูตรง ที่เป็นริมน้ำพอดีนะครับ กับพื้นดินนะฮะก็จะเห็นที่เป็นหินนะฮะยาวๆไป ถ้าใครมีความเชื่อเราก็จะมองว่าเป็นงูยักษ์นะครับ ความเชื่อของชาวเน็ตเขาบอกว่าเป็นงูยักษ์ที่โดนสาปไว้เมื่อหลายพันปีก่อนว่าอย่างนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ครับ นี่ยังไม่หมดนะครับทุกท่านนะยาวไปนะ มองในกล้องอาจจะมืดๆหน่อยบางทีซูมไปก็อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวก็ซูมให้เต็มที่นะครับผม ตรงใต้กอไผ่นะครับ ยาวมานะครับผมยาวมาเลย ยาวมาไม่หมดนะครับ มาถึง ตรงนี้ก็จะเป็นหินก้อนอื่นนะครับผม ที่แบบลักษณะที่แบบมันจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับนี่มาถึงตรงนี้พอดี นะครับ ที่เป็นหินลวดลายเดียวกันนะครับยาวมาถึงนี่เลยก็ถือว่ายาวมากๆนะครับ ใครเห็นก็สาธุเอานะครับทุกท่านนะแชร์ออกไปได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้านะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูประมาณนี้เดี๋ยว วันหลังผมมาถ่ายอีกนะครับผมจะอยู่ประมาณสัก3 วัน นะครับตามกำหนดการ10 ล้านวิว นะครับก็จะได้มา แก้บน นะครับไข่50 แผงนะครับมาถวายแล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านนะครับสวัสดีครับ